สร้างอาณาจักรอุตสาหกรรมในดินแดนเวทมนต์ตอนที่ สามสิบสี่ อาจารย์ครับวันนี้ผมเจอขุนนางประหลาดคนหนึ่ง เขาไม่เพียงแต่สามารถวิเคราะห์สูตรเล่นแร่แปรธาตุของผมได้ในทันทีที่เห็น ยังพูดเรื่องที่ผมไม่เข้าใจอีกมากมาย แม้แต่เอเลนาก็ยังดูชอบเขามาก แต่อาจารย์วางใจได้เลยครับ ผมไม่มีทางถูกพวกขุนนางพวกนั้นหลอกได้เด็ดขาด ผมจะต้องทำงานวิจัยของอาจารย์ให้สำเร็จและล้างแค้นให้ได้ ให้พวกขุนนางโลภพวกนั้นได้ชดใช้ในสิ่งที่พวกมันได้ทำเอาไว้ ลิไซเออร์กูแลนคือสุดยอดนักเล่นแร่แปรธาตุแห่งเมืองไอเซลินเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ลิไซเออร์ไม่เพียงแค่เป็นอัจฉริยะในด้านเล่นแร่แปรธาตุเท่านั้น เธอยังเป็นบุคคลที่เปี่ยมไปด้วยอุดมคติ เธอเชื่อมั่นว่าความหมายของการเล่นแร่แปรธาตุคือการสร้างประโยชน์ให้กับประชาชน ไม่ใช่เพื่อการรับใช้ชนชั้นสูง ลิไซเออร์รับเลี้ยงอัลมาโดที่เป็นเด็กกำพร้าไว้ ไม่เพียงเลี้ยงเขาจนเติบโต ยังถ่ายทอดความรู้ด้านเล่นแร่แปรธาตุทั้งหมดให้เขาอีกด้วย ความรู้สึกของอัลมาโดที่มีต่อลิไซเออร์ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์กับอาจารย์ เขามองเธอเหมือนกับแม่แท้ๆของตนเอง สิ่งที่ลิไซเออร์สอนเขาไม่ได้มีแค่การปรุงยาหรือการออกแบบกลไกซับซ้อน แต่ยังรวมถึงวิธีแสวงหาความสมดุลระหว่างความเป็นมนุษย์กับศีลธรรม งานวิจัยด้านเล่นแร่แปรธาตุชิ้นหนึ่งของลิไซเออร์ทำให้ขุนนางคนหนึ่งในเมืองไอเซลินไม่พอใจ ขุนนางคนนั้นจึงนำทหารของตนเองบุกเข้าไปในบ้านของลิไซเออร์ ขุนนางผู้นั้นแย่งชิงผลงานวิจัยของลิไซเออร์และใส่ร้ายเธอว่าได้ทำการวิจัยเวทแปรธาตุต้องห้าม สุดท้ายลิไซเออร์เสียชีวิตในอุบัติเหตุที่ถูกวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า วันนั้นอามาโดอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น หลังจากนั้นอามาโดก็เก็บรวบรวมบันทึกทั้งหมดและงานวิจัยที่ลิไซเออร์ยังทำไม่เสร็จ พร้อมสาบานว่าจะสานต่องานที่เธอทำค้างเอาไว้ให้สำเร็จ อัลมาโดในตอนนี้ยังแบกรับอดีตอันหนักหน่วงและภาระที่หนักอึ้งเอาไว้ เอเลยาเรื่องราวของเธอชวนประทับใจมากเลยนะ แต่สิ่งนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับปัญหาของฉันเลยสักนิด ตอนนี้อัลมาโดอยู่ที่ไหนกัน นายน้อยเลนคุณไม่มีความเห็นอกเห็นใจบ้างเลยหรือยังไงกัน ความเห็นอกเห็นใจเอาไว้กินแทนข้าวไม่ได้หรอกนะ และยิ่งไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยซ้ำ คนเราต้องมองไปข้างหน้าไม่ว่าเมื่อวานจะเจอกับอะไรมาก็ตาม พอพระอาทิตย์ขึ้นก็ยังต้องไปทำงานตามปกติ เขาน่าจะไปที่บ้านเก่าของลิไซเออร์ ที่นั่นเป็นที่ที่เขาไปบ่อยที่สุด ไม่เพียงแค่จะมีบันทึกงานวิจัยของเธอ แต่ยังมีอุปกรณ์วิจัยที่เธอทิ้งเอาไว้ด้วย นี่มันก็ง่ายจะตายไปในเมื่อรู้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหน งั้นก็ไปกันเถอะอย่าเสียเวลาเลย ว่าแต่เธอรู้ไหมว่าลิไซเออร์วิจัยเรื่องอะไรอยู่ เออ ฉันจำได้ว่ามันน่าจะชื่อว่า อะไรสักอย่างเกี่ยวกับไอน้ำนี่แหละ อะไรนะ เธอว่าอะไรนะ พูดอีกทีสิ ไหนพูดอีกทีหน่อย เออ ไอน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละ รายละเอียดฉันจำไม่ได้แล้ว มีอะไรงั้นเหรอ เอลเลยาถ้าในความทรงจำของเธอตรงกับสิ่งที่ฉันคิดอยู่ในหัวแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นตั้งแต่วันนี้พวกเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบการผลิตและวิถีชีวิตของโลกได้อย่างสิ้นเชิง ฮะ มันสุดยอดขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ ฉันได้ยินมาว่ามันเหมือนกับของเล่นอะไรทำนองนั้นเลยนะ พาฉันไปเดี๋ยวนี้ รู้แล้วรู้แล้วอย่าลากฉันเลย เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ต้องเป็นเครื่องจักรไอน้ำแน่ๆ ถ้าลิไซเออร์เคยวิจัยจริงนั่นก็แสดงว่าเธออาจจะมีแผนผังการออกแบบอย่างละเอียด และบันทึกการทดลองอยู่ เครื่องจักรไอน้ำสำหรับฉันในชาติที่แล้วนั้นเก่าเกินไป เลยไม่เคยศึกษาละเอียด รู้แค่ทฤษฎีและความรู้ประวัติศาสตร์ที่กระจัดกระจายเท่านั้น ฉันมีความสามารถในการเข้าใจโครงสร้างกลไกอย่างแทบจะละเอียดโดยกำเนิด แม้ว่าฉันอยากจะรื้อฟื้นความยิ่งใหญ่ของเครื่องจักรไอน้ำในโลกนี้มาตลอด แต่ฉันก็ขาดแผนผังการออกแบบหลักและก็แนวคิดสำคัญมาโดยตลอด ถ้าหากสามารถได้บันทึกที่ลิไซเออร์ทิ้งเอาไว้มาแล้วก็ ฉันก็จะสามารถได้ความก้าวหน้าจากงานวิจัยของเธอ และรื้อฟื้นความรุ่งเรืองของเครื่องจักรไอน้ำได้ ยุคแห่งอุตสาหกรรมก็จะเริ่มต้นขึ้นนับจากนี้ไป เอามาโดนายอยู่หรือเปล่า จะปล่อยให้หมอนี่เห็นสิ่งที่อาจารย์ทิ้งเอาไว้ไม่ได้เด็ดขาด นายมาทำอะไรที่นี่ ที่นี่เนี่ยไม่ต้อนรับนาย บันทึกที่อาจารย์ของนายทิ้งเอาไว้ ฉันอยากจะดูว่าเธอวิจัยอะไรไว้บ้าง แม้ฉันจะไม่รู้ว่านายรู้เรื่องบันทึกพวกนั้นมาจากไหน แต่ฉันขอเตือนนายเลยนะว่าให้ล้มเลิกความคิดนั้นซะ ฉันไม่มีทางยอมมอบบันทึกของอาจารย์ให้นายเด็ดขาด อามาโดพวกเราไม่ได้มาปล้นอะไรนะ นายน้อยเลนแค่อยากจะดูว่ามีอะไรในบันทึกเล่นแร่แปรธาตุที่คุณหนูลิไซเออร์ทิ้งเอาไว้เท่านั้น ซึ่งอาจจะช่วยทุกคนในเมืองนี้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่า ไสหัวออกไปซะ ที่นี่ไม่ใช่ที่พวกขุนนางสกปรกอย่างพวกนายจะมาได้ อย่าให้เจ้าคนโง่นี้ทำร้ายนายน้อยได้ ปล่อยให้ฉันจัดการเอง เอามันโดนายนี่มันโง่จริงๆ นายไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำว่าเครื่องจักรไอ้น้ำคืออะไร และยิ่งไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของมันเลยด้วยซ้ำ ว่ายังไงนะ นายคิดว่าแค่นี้จะทำให้ดิไซเออร์สมหวังในสิ่งที่เธอฝากไว้ได้อย่างนั้นหรือ ไม่เลย นายกำลังทำลายงานวิจัยอันยิ่งใหญ่ของเธอต่างหากล่ะ นายคิดว่านายเป็นใครมีสิทธิ์อะไรถึงมาสั่งสอนฉัน นายไม่เข้าใจงานวิจัยของเธอเลยด้วยซ้ำ งั้นมาเดิมพันกันเถอะ ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ